เฮ็ดใบตะดินให้พร้อม
โอ
แสนเศร้าเพิ่นว่า
้
อืมใบขอบทองเรียบร้อย
โอ้ ไผมีเงินก็พอซื้อได้แคมทางอีก
นี่
ถ้ามันเฮิงกว่านี้มันเจริญกว่านี้มันสิบ่ได้เลยได้
อย่ามันราคาขึ้นได้เนาะ
เออ
อ่า
แค่แค่แค่น้อยนึง
สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวแววตาเด้อ มื้อนี้ก็เดินทางมาบ้านนาแพกอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มา หาเพื่อนสาวต้าเพิ่นนี่แหละเรื่องฟืนเรื่องไฟฟ้าเขาบ้านเขาเพื่อนของเราเนาะ
อ๋อหน้าตา
มาอ่าหากระหอดพี่น้องเอ้ยทางอ้ายเพิ่นก็กำลังนิ่งเนาะเดินสายไฟ
ม่วนกูข่อยน่ะขี่รถจักรป้ามานี่ก็เจ้าว่าไอ้แหน่
อ้าวเนาะอ้าวสบายดีเด้อสนะ
โดยโดยสบายดีสบายดี
โอ้ยสบายดี
ที่เพิ่นมาทั้งผัวทั้งเมียได้มื้อนี้เนาะ
หน่อยคิดฮอดเมียเนาะ เมียบ่ได้มานำถึงเลย
เพราะว่ามาแต่กินท่านแม่นบ่ อยู่บ้านใดก็อันนั้นนะ
แม่นไปเฮ็ดดีเฮ็ดดีแล้วก็แว่พี่เลย
บ้านบ้านพ้นโด่งพ้นจำพน
อืม อืมคือสิไกลเติบเนาะ
มีบุญชงเทือกได้น้องแววตา
เมื่อบ้านโน้นม่วงบ้านโน้นม่วงใกล้
ยามนี้ก็ยังมีอยู่เนาะ
แม่น้องเพิ่นถามว่ามีสาวงามอยู่ทางบ้านนะเพิ่นว่า
อืม
อยากได้เป็นสาวเซียนนะฮะ
โอ้ เดี๋ยวที่ได้ข่อยบ่ค่อยเต้นบัดนี้เนาะโอ้ยเนาะ
แต่ก็เพิ่นอยากได้คนชื่อเสียบแก็บเพราะ ก็โยกกันพี่น้องไงเนาะอ่าทุกเพิ่นเตรียมใจเตรียมใจขึ้นมา
เนาะพี่น้องเนาะ ว้าลมแท้นี้ แม่นเนาะมากับบ่าวต้าแล้วก็บ่าวเวียดเพิ่นมาหลังเนาะกับภรรยาเพิ่น
อันนี้ก็สิเมื่อได้นี่
พี่น้องเอ้ย
ได้นี่ก็เมื่อได้ก่อนนะ
สิได้เอ่อเมื่อ เพื่อนชาวบ้านบ่หรือว่าเมื่อบางงานเพื่อนนี้ แม่เลยเด้
เมื่อเฮือนเฮาพูดแล้วไป
โอ้
เมื่อบ้านเฮาพูดแล้วเนาะ
คิดว่าสิได้อ่าไปเฮือนดีเพิ่นอีกเนาะเดี๋ยวไปส่งส้การมื้อนี้เลย
โอ เพิ่นเพิ่นหาพื้นหารวยน้องก็ตายนะครับบ่อืยู่
อ ม เอาไกล
สายผ้าแล้ว
ไกลแน่เนาะพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เดินทางมาฮอดแล้วเนาะ บอนเพิ่นนิ่งสายไฟพี่น้องเอ้ยเนาะเข้าบ้านสาวต้าบ่าวนมเพิ่น พี่น้อง
เนาะ
ทางอาอ้ายเพิ่นเนาะหาสร้างไฟเพิ่นก็ขึ้นเสาไฟฟ้าอยู่พี่น้องเอ้ย เออลมซำเนาะมีแต่ตกใจพี่น้องเอ้ยความสูงเนาะ <laughs> แต่เวลใหญ่ความสูงพี่น้องเอ้ยขึ้นคือเพิ่นบ่ได้ดอกเป็นถ้าว่าเป็นไปได้ก็เป็นสร้างไฟก็บ่เป็นดอกสาวเวลญาติเนาะพี่น้องเนาะ ผู้พี่น้องเอ้ยเพิ่นเนาะเพิ่นนิ่ง สายไฟกับอ่าลูกน้องเพิ่นเนาะ ลูกน้องสองคนมาช่วยสามคนพุ่นแหละเนาะ ผู้พี่น้อง อุ้ยลมแฮงพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆเนาะถ้าว่าเสียงลมรบกวนพี่น้องเอ้ย บ่มีไมค์เนาะ อากาศนิ่งวังเศร้านี่แหละ มื้อนี้อาจจะได้เอาอยู่พุ่นว่ะ แต่ว่ารักษาไฟฟ้ามันเดี๋ยวกันนั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ มันบ่ค่อยเนียนบ่เนาะ คือว่าไว้ไว้ไว้อยู่ ลมเฮกระโดด นี่เป็นสองเส้นนะพี่น้องเนาะ อืดลมแต่ว่า ถ่ายคลิปก็ยากแน่พี่น้อง ทั้งแดดทั้งลมมื้อนี้ ผู้ทางบอต้าเพิ่นเนาะ
เออเนาะสบายดี
สบายดีเนาะหากะมาฮอดพี่น้องเอ้ย
แม่กำลังดึงอยู่
หากะเสาเสาแรกบ่เพิ่นดึงนี่
บ่ได้
คิด ดึงไว้แต่บ้านผู้ทางในผู้โอ้
แม่ ไม่ได้ชายอ่ะตัวนี้แม่นแม่นของเพื่อนสาวต้าเพิ่นน่ะตัวลุมน่ะ
โอ้
แต่ก็เพิ่นก็สิงูแวกเข้าไปกกสีพุดไป
โอ้คิดว่าไปนี่เลยเด้คิดว่าไปตามรักนี่เลย
เอออ่าตัวนั้นดิพอหมอพอหมอแปลงนะอยู่กกสีได้
โอ้เขาก็ต้องนิ่งไว้ข้างนี้อีกเนาะ
เออพอหมอแปลงกกสีแต่ว่าเพิ่นนี่ไปตามหลัง
อืม หมายคือมามืดแทบบัดนี้
มันย้อนแสงเนาะ
ย้อนแสงพี่น้องเอ้ยบรรยากาศบ่ค่อยงามปานใด
นี่เพิ่นสิลงจากอ่าต้นนี้
อืม
โอ
คือ้ เวลาเพิ่นลงกันเนาะ ยอมรับว่าเพิ่นเก่งได้เพิ่นบ่ย้านความสูง <laughs> ขึ้นไปโลดเนาะ
ลัก ลักเสาไฟตีมันมันอยู่
รักษาไฟกระตีงอยู่
จะรู้รู้โรงงานที่ขึ้นต้นข้าวนี่
<laughs> อย่าส่งขาดอยู่ค่ะว่า <laughs> เห็นไหลตรุดตรุดลงนะ ป้าตัว โอ้ขออนุญาตนะพี่น้องเนาะเพิ่นเอาตีนขีบเลยเนาะ แต่ว่าตอบเสียงแห้งพี่น้องเลย ภาพบรรยากาศก็ได้
ยังว่าดีดีแต่เพิ่นบ่ตู้ลงคือขึ้นต้นต้นเผานี่ว่ะ ไหลปาดลงคือต้นเผาแห้งเนาะ
พวกผ้าพวกเสาผ้าไปเนี่ย ผ้าเนี่ย พวกผ้าเนี่ย
เสาไฟฟ้ามีหูเนาะ
ก็ยังเพิ่นดึงแค่นี้เพิ่นเดี๋ยวไอ้เพิ่นดึงชายไปไหนว่าซั่น
อือพี่น้องเสาไฟฟ้าบ่ได้แม่นของ
จ้านี่เนาะนี่ก็ใช้เอาไว้
อันนี้เนาะบ่ได้เป็นของต่ำๆ
เนาะ
สูงก็สูง เออเถอะ
เจ้าไปเอา นี่ก็ใช้ผมลงไปไว้เอ่อต้นเตาไอ้เหล่าพุ่นก็ได้
สายไฟ นี่คือสิยากเติบ
สายสายไงเรียบร้อยหน่อยเนาะ ตัวทองแดงบ่ โอ้สายนี่เขาธรรมดานี่
อ่อนบ่บ่เวียด ขอบายเบิ่งก่อนเนาะย่านได้อข่อย โอ้บ่ได้อ่อนปานใดแข็งอยู่เด้เนาะ
ว่าตามนัดตามไม้เนาะ
เมียนมาตามนัดอยู่พี่น้องเอ้ย พากันย้ายรถพี่น้องเอ้ยเนาะวันนี้ย้ายไปพุ่นแหละ เสานั่นพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นนิ่งมาแต่เช้าเนาะได้หลายเสาแล้วพี่น้องแล้ว หลายต้นแล้ว พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่เสาพุ่น มาฮอดหน้าไอ้เหล่าเพิ่นเนาะอันนี้เปิดหัวสีไข่เพิ่นพี่น้องเอ้ย นักและสายไฟ
โอ้มันมันเป็นแห้งงานมันเป็นแห้งอัน เป็นพวงแล้วบัด
เบิ่งวิธีเพิ่นนี่นะบางเทื่อข่อยได้ไปทางไฟฟ้า
ต่อตัวนั้นบ่แพ้บ่ต่อตัวนั้นเนาะ ต่อน้อยนะ
ตัวน้อยยังเรียกบ่ได้ว่า เนาะตัวน้อยเยอะได้ไปจังชื่อกว่า
มันบ่นั่นเนาะมันบ่โค้ง
มันเป็นโค้งโค้งนะ
เสาแล้วมันซื้อไปเลย
น้อยก็จะได้เป็นยอด ตุ่งลงแน่เนาะ แต่น้องเราเกี่ยวไว้แล้วว่าตุ่มไก่ข่อยนี่วะ เพิ่งไปเข้าไปให้เนาะก่อน เนาะเข้าไปจอบของเรากันเด้อ
ตัว
กินข้าวมาเบิดแล้วบ่ฮะ ฮะกินแล้วข้าวนะ
ได้ได้
อืม
ต้มไก่แต่ต้มขายออก
เอาเนาะพ่อพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ
ต่อเข้าบ่ได้เนาะ
อุปกรณ์เพิ่นมาฮอดแล้วนี่เนาะ สายไฟ
ตัวบ่น้อยเนาะน้องแววตาเนาะ
เอออีหยังนำอันนี้นะ คืออันนี้อีหยังอันนี้สายไฟเนาะอันนี้ก็ได้ โอ้บ่ได้ฮู้ว่าเป็นสายไฟเลยอันนี้
ตัวนี้นะสุดอ่าดึงเอาเฮือนมัน
โอ้สายน้อยเนาะตัวดึงเข้าเฮือน
แม่น สายสายดึงเอาเฮือนนี่สิบ่นี่ปานใด
นี่ยังนิ่งตัวนี้เนาะตัวนิ่งเลย
ถ้าเฮาเอาสายใหญ่ชี้เข้าเฮือนเลยนี่มัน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 อันตรายบ่อ้าย ถ้าเฮาเอาสายใหญ่ชี้เข้าเฮือนเลยอันตรายบ่ เออ
โอ้แต่ว่าสายใหญ่เป็นแพงเนาะ
แต่ว่าเห็นน้ำเฮือนน้ำหยังกันประมาณนี้นะมีแต่เอาสายน้อยไปสินะเอาตัวเข้าเฮือน
แม่นแม่น สายใหญ่แบบบ่ค่อยได้เอาเข้าเนาะมีแต่สายน้อย
นี่
ซ้ายอะไรเนี่ยซ้ายหน่อยซ้ายใหญ่ซ้ายน้อย
อืม
เออ แลแลแลไว้ดึงเข้าเฮือนนั้น
บ่ซ้ายอันนั้น
ฮะ
มาปอกอันมัดเสียลูก
โอ้ตัวนี้ได้
เออ
อืม เบิ่งหาเบอร์ใหญ่เพิ่น
มีเบอร์เสื้อผ้า
สายลวด
เบอร์ห้า
โอ้เนาะเนาะนี่ โอ้ยซัมซีเลนเนาะไผ
เนาะบ่ก็หลายเส้นหนึงลวดก็ได้
นี่ ซัมซีเลน คือว่าเจ้าอันเดินไปอันไว้ชุดได้หรอวะ
โอ้เออ
โอ
โอ้
ยังเจ้าไปอีกอันนึง
้
เนาะ
คือรักตัวนี้บาทนี่
เฮียแล้วว่าจะงอนะ
ใช่ บอกเพิ่นแล้ววานนี่
ว่าแล้วจะเฮียงอไหน
เลยเดี๋ยวเดี๋ยวสิบอกเพิ่นเพิ่มเติมอยู่ เพราะว่าเพิ่นว่าบ่เป็นหยังว่าโอเคว่าซั่น
ดู
บอกเพิ่นแล้ว
นี่เขาห้องไว้ยังไงเหลือมัน
หมากเลย
โอ้
เอออันนี้แล้วพากันอ่านบ่เป็นนะแล้วเขียนแล้วใดดีนี่วะ
เออ เกือบหมดเลยสิ
อืม ล่องบุรีล่างบุรี
ล่างบุรีคน
เออ อันนี้เนี่ยมันเป็นหินบ่นี่เนาะ
หินแน่นอนเลย อ่าอ่าแมน เป็นหินนะ
หิน หินเคลือบ
คล้ายๆคือเกิดปูอย่างนั้นนะ
กันกันสนิม
อืม
แปลว่าเพิ่นกันไพ่กันยังหัวกันไพ่แล่นแล้ว
แล้วก็เลยเนาะ
ไปเอาให้เพิ่นไป เนาะ
ก็เหลื่อมครับเลย
<laughs> มากะบ้า มากะบ้าหัวเข้า <laughs> บ่เวียดนั่งไปคุ้มตะนุ่มให้ตะนุ่มต้มไก่อยู่
สิได้ต้มไก่อยู่บ่
อืม ให้ตะนุ่มต้มไก่เพิ่นว่า
เราไปดูเวียนหน่อยเนาะ
ลองแวบนี้
เอาแล้วเนาะ ย้อนจะเพิ่นขึ้นนี่แล้ว
หมายแต่ว่าฮอดเจ้าหกเมตรจากนาดินขึ้นไปนี่ ฮอดเนาะ
เดี๋ยวนี้มันขึ้นไม่ค่อยเหลืองตา แต่ว่าไฟนี่บ่ได้ปิดบ่ได้งับแม่นบ่
ยัง
ยังยัง
ป้า
บัดเพิ่นนั่นที่เดียว
ข้ามทางมาได้ก่อน
โอ้ไปงับไปท่านนี่ชาวบ้านให้ไปเถวแล้ว เนาะผู้ใดมีตู้แช่ปลาทูเน่าเบิด
น่าได้เครื่องเนาะ
เออ ปลาทูเน่าที่เพิ่นให้หัวเนาะ
ไปบ้านได้เนาะไปงับไฟอ่ะ
โอเคเลยบริษัทเข่า
<laughs> อ่าถ้าคือจากระยะสมมติว่า จากระยะอ่า ทำเพื่อนชาวอันทำเสาหน้าเพื่อนชาวต้าดึงเขาเพื่อนชื่อนี่ประมาณจะพันเนี่ย
เห็นไหมว่า
โดย
ความไกลนะ
โดย แล้วนี่จากนั้น จากนั้นภาคทางชาวต้าดึงเขาเพื่อนรถที่นะ บ่ได้ดึงบ่บ่ได้ไล่ร่วมดึงถอกดึงซ้ายที่ได้เท่าดึงเขาเพื่อนปุ๊บรถที่นะ
เออ ประมาณสามสิบนี่แหละ
เพิ่นขึ้นนี่แล้วข่อยเบิ่งแน่
เออ เออเออ
ดูดิ
บ่ได้เรื่องมัดมัดมัดบ่
เขาจะขึ้นไปมัดเทิงบ่เบิ่ง ยังยังบ่ทำมันว่า รักนั่นเครือข่ายเพิ่น
แม่นเนาะ
รักเครือข่ายเพิ่นนี่ป้าโธ่ เอาเลยแต่ยังน้อยขึ้นไปไปโดดน้ำอยู่ปลายไม้นี่ห้อย
แม่นเด้อดิ
<laughs> มวนเดี๋ยวแล้วนี่ค่ะ
ข้าวน้อยเนาะรถแดงนะ
เดี๋ยวนี้จะไปหาเฮ็ดเดี๋ยวนี้ลงมาพิธากันจ้าเอ้ย
ถ้ามาหลายดูรุ่นมากกับป้าตัวสงสารมันแบบ
แค่ แค่แค่น้อยนึง
ถึงแล้วเกิดเราลำกับบ่
ป๊าบเลยลักลักมันจนตีโง่
บ่เป็นหยังว่าคือว่าเสาดินอยู่คือติเนาะ
โอ้ชาวดินกับสายไพ่นะขนัก แถบโตคนอีก
แต่ทั้งลุมทั้งขึ้นทั้งลุมนี่เป็นมีบ่คือมันคือเป็นกลาง
เซฟตี้แล้วบัด
ว่าอยู่ที่เหลืองเนี่ยไม่ได้คอยเหลื่อมตา
เออ โอ้เชือกที่เพิ่นอันนี้นี่แม่นแม่นเชือกนะ
เสียหายไปด้วย
เชือกปอนะเบิ่ง เชือกปอป้าน
ไปตู้ก็
แพงบ่แพงก็เบิ่งเอาตอนเพิ่นขึ้นนี่แหละพี่น้อง
คนที่ผมยากคนเรา ผมยากคน
<laughs> เอฟซี เพิ่นว่าคือแพงแท้ เอฟ ซี เพิ่นว่า
ดึงบ่นี่ดึงให้เพิ่นบ่
ใครเจ้าสิถึงผู้ใหญ่หอยต้องยองต้องยองขึ้นมา
จะไปยังยากพอแห้งแล้ว
อ่า บัดเพิ่นตึงนี่แล้วบัด
มันเป็นนักเนาะสายไฟมันเป็นของเบาๆ บวกกับลมอีกบัดนี้ อือ
โอ้ทางนั้นยังบ่ได้เข้าอยู่เนาะการเข้าบ่
หากำลังปั่น หน้าน้องเว็บได้เท่าใดเด้เนาะปีนี้
โอเคเราเราอยู่
ถือว่างามอยู่เด้ เอาล่ะพี่น้องเนาะเป็นเลนนี่บัดนี้
แต่ตอนนี้ยังยังบ่ได้มีกระแสไฟฟ้าเด้อเนาะพี่น้องเนาะยังเลยยังบ่ได้ใส่
ตายคู่หรอ
พอเพิ่นนิ่งไว้ซื่อเนาะ
เดินท้าย
เดินสายไว้ซื่อ
เดินสาย เดี๋ยว ก็ได้ที่ผมบอกมาเพิ่นเพิ่มเติมอยู่ส่วนไฟ ใช่ใช่ตัวเขาแรงเลยเหรอ
ฮะ
จะสิต่อเข้ามื้อแลงเลยบ่
เนี่ยคือ
ยันมื้ออื่นแล้ว
อื่นเนาะ
คือเปิดไฟ
เอออื่นเช้า
ใต้แล้วมือย่างก็แล้ว
ยังไงก็ได้นะมันคักๆแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะบอกเราว่าว่านนี่ก็บอกมันแล้ว ว่านนี่ก็บอกมันแล้วอ่ะ
เออยังว่าอะไร
เดี๋ยวจะบอกคนเพิ่นตื่มดอก เพิ่นก็ว่า อ่าเสมอภาพกันเบิดไปซั่นมื้อนึง
อืม
จะไปรุดให้ผู้ใดผู้หนึ่งก่อนห่วยบ่บ่ท่วงแล้วค่อยล่ะ
บ่ได้แล้วเนาะ
อ่า เสมอภาพกันเบิดล่ะ เออเพิ่นขอดซะบ่เนาะ
อืม
เออเพิ่นขอดซะบ่ไหน บ่ได้คิดว่าเพิ่นลอกใส่นั่นน่ะเพิ่นมัดเอา นี่บัด ตอนเป็นโคนนี่ห้อยว่านักครับเด้อ ตอนเป็นชายที่ก็ห้อย เป็นมันเป็นนั่นน้ำหนักแห้งอ่ะดึงทวงแล้วบัดนี่
ถูกนะพี่น้องเนาะ
จากที่ประสบการณ์ถ้าอ้ายก็เฮ็ดนี่สายไฟนี่ สิบปีนี่บ่เป็นหยังคือบ่สัตว์ ด้วย
ฮะแล้วไปพ่ออยู่เฮือนสตาร์เพิ่นนำกันนะพี่น้องเนาะบัดนี้บัดนี้ก็อยู่เฮือนน้องโมเนาะพี่น้องเนาะมาเอารถมาจอดไว้พี่น้องเลยเนาะ
ว่าบ่ โอ้ยขายบ่ฮะ
ขายขาย
เพิ่นมาตัดไม้
เท่าไรก็ดินตอนนี้
เดิน
ฮะ
เท่าไรก็
ได้บ่
ด้วย
เอาบนขายรถแทนข้าว
แต่เช้า
โอ
จัก้เม็ดคูณจักเม็ดนะฮะ
สิขายดินขายดอนบัดนี้เนาะ
โอ้
มาตัด
แต่เงาอยู่เนาะ
เฮ็ดขายบัดนี้ กว้างซ้ำกันบ่กับเพื่อนเดินน้องหมู
ว่าบานเดียว
เอาแม่
เออ
ต่อกันเลย
โอ้ยเราก็อยากได้อยู่เนี่ยเพิ่นน่ะเฮ็ดได้บ่มีเอา
มันค่าน้ำเงินเลยเนาะ
เราบอลมันรู้ได้เฮ็ดใบตะดินให้พร้อม
โอ
แสนเศร้าเพิ่นว่ะ
้
อืมใบขอบทองเรียบร้อย
โอ้ ใครมีเงินก็พอซื้อได้แคมทางอีก
มัน
นี่
ถ้ามันเฮิงกว่านี้มันเจริญกว่านี้มันสิบ่ได้เลยได้
อย่ามันราคาขึ้นเลยเนาะ
เออ
อ่ามันขึ้นได้
โอ้หมากอันนี้
คันคันเฮาได้เฮ็ดไปแล้วมันก็อันนั้นเด้
อืม
นี่นี่
บ่เรื่องดินเรื่องดอนน้ำมือแพงๆเนาะ
แม่น
น้ำมือแฮงเป็นราคา
น้ำมือมัน
ขึ้นได้
อืม
มีเงินพอเอาอยู่พี่น้องพอจออยู่
แม่น
บ่มัน
แคมทาง
บ้านเฮือนมันอยู่หลายเลยเด้มันมันบ่แม่นป่าเลยเด้
แม่นเริ่มออกมาเลยเนาะ
อืม มันมันเดี๋ยวว่ามีไฟมีฟืนมีไฟหมดแล้วนี่จอน้ำก็ลงไป เอาอยู่ผู้เดียวบ่เหงานะมันมีหมดเลยเด้
แม่นพออยู่เข้มทางที่ไหนมันสบาย
มันเป็นบ้านคนเลยนี่ออกไปนี่ก็ห้าร้อยเมตรหนึ่งออกทางใหญ่
อืม มันสบายเลย อยู่เขตนอก
อ่า
เอาไหมว่าบนขายเราได้เดียว
<laughs>
อ่ารอให้ถือกันเลขรางวัลที่หนึ่งก่อน
มัน
เด้อเนาะ
อืม
ได้อยู่
มัน
ในใจก็อยาก
มันได้
ได้อยู่
ได้อยู่
พัฒนาแล้วมันสิบ่ได้ราคานี่ก็มัน
แสนเช้าพี่น้องเนาะแต่ว่า
อืม อันโตอันดินน้องมูนี่ก็ดินเจ้าคือกันละวะ
ตัวใดก็
นี่ได้ หรือว่าดินคนละเจ้าบ่
บ่คนละเจ้า
โอ้
ตัวนี้มันออกขอบท้องแล้ว
โอ้
โอ้ของของเจ้าจ้ะ
มีแต่ว่าไผซื้อแล้วมีแต่โอนให้เลย
เออไปชื่อเป็นโอนเลย
อืม
แต่ว่าสิเอาดีแต่ว่าเพิ่นรุดให้อยู่แล้วจักจักใบเท่าใบหยัง
ว้าย ว่าบอลมันรู้ได้หั่นใด
เนาะ
เราบ่มันเลยสิ
คันคันรุดก็ต้องไปแล่นเองแล่น้
โอ
แล่นโอนเองเลยได้อยู่
อืม อ่าอ่า
ว่าเพื่อเช้าเพื่อเพื่อแล่นนั่นแหละ
พอดีงามอะลีกะแสนหนึงหั้นแหล้วพอดีงามอะลีกะ
เออ แล้ว
เอา
โตโต
คันแสนหนึ่งก็ต้องได้เป็นแล่นเอง
เออ
เออในบ้านจะหาผิดชอบเอง
เออคำว่าเล่นนี่
แต่ว่าแสนเช้าเขาเฮ็ดให้หมดจะมีแต่นางสาวไปขอบซองโลดจะมาปลูก
คือสิแพงเนาะ
เออ
ต่างเองโลด
เพื่อเพิ่นก็ไล่เพื่อแล่น
อืม ไล่เบิดเลยเนาะว่าแล้วกะ
ไล่เบิด อ่ะพี่น้องเนาะมีเงินจะมาลงกันกับเพิ่น
ให้เพิ่นเฮ็ดเวียกของเพิ่นก่อนเนาะ
มีเงินจะมาลงกัน
พากันอ่าทางป่าพี่น้องเอ้ย ทางป่าทางดอน ตืดพี่น้องเอ้ยควันกุ้มๆ มาหาเยี่ยมสาวต้าเพิ่นก่อน รถขายบางหมู่บ่นี่เนาะคือมีเฟืองมีหยังอันนี้
ได้ได้รับซื้อบัตรเนาะ
เออ
จะจับเนี่ยแบบหวาดเสียวครับ
ไหน
อืม
แล้วว่ามันน่ะ
บ่นุ่มเฮ็ดกินหยังบ่นุ่ม
นะ นี่นะ
สบายดีเนาะเฮ็ดกินหยังหมูขัวหมู
ตัวนี้ยอดเนี่ยได้
โอ้
นะ โอ้
มื้อเรามาเยี่ยมทั้งน้องต้นกล้าเพิ่นก่อน
เจ้ากันดามเอา ดามเอาดามเอา
เฮ้ยต้นกล้า
ตกกระบะ
สบายดีเนาะ
สบายดี
มาเยี่ยมเพื่อนเพิ่นได้กินต้มไก่บ่มื้อนี้
หมู
เอาหมูเทศเนาะ
โดย
กินไก่ตัวมันน้อยโพดเออ
หมูให้ใหญ่กว่าไก่แล้วว่า
กินไก่ตัวน้อยโพดกินหมูไปเลยเนาะต้นกล้า
เอาหมูแทนสรุป
แต่ว่าเสานี่เรียบร้อยเนาะมีแต่เสาเดียวเนาะ
โดย
เพราะว่าเพิ่นให้ซื้อแต่เอาเสาเดียว
อืม
ใช่ป่ะสิโตมีบ่มองโตคือบ่เห็นห้อยโต
บ่เราได้เช่าอัน
มือโต
มัน
สูงมา
เสามันยาวเลยเนาะ
สูงแม่น
ญาติมันนี่กระดามเอาเหรอ
อืม
สั้นกับทั้งนี้ก็อยู่รุมเนาะดามยังดามสบายยืนตอกตับต่ำแล้ว
หาไม่
ลองใหม่ก็ได้ชอนมาจี้อยู่จี้อยู่ต่ำแล้วนี่จะขึ้นไปตามถึงเอาอีกเจ้า
อืม ตอนแรกว่ารถขายหมู่บ่เห็นเฟืองเลย รถ
แดงมากนะ
สายตาหากินที่อยู่เลยน้อยแต่ละคน
โย่เนาะเห็นอ่ามีเฟืองสิเห็นแต่หมูแล้วเนาะสาวัน เป็นว่าขายหมูบ่วะ <laughs>
ข่อยหากินอยู่ข่อยบ่ได้มาเลย
ขายหมู ยามนี้กำลังเริ่มปลูกเนาะยามนี้
อ้ายมืดจ้ามืด
ตัว มื้ออื่นอาจจะได้ใช้เนาะสาวต้าใช้
มืดจ้า
โดยบ่
ไฟฟ้า
โดย
ได้ใช้ได้ไต้
ใส่ไว้เห็น
แต่มื้อนี้เราว่าย่ามบ่แล้วย่ามบ่ทันเนาะประมาณมื้ออื่นเพิ่นได้แล้ววะ
เกิดนี่น้ำเพื่อนอีกที
แม่น ลมจำเราขึ้นรักษาไฟฟ้ากะ
ลมหลาย
บูบูอยู่
ดึงสายไพ่กันเนาะเฮ็ดเอารถไถดึงขึ้นนอกนะ มัดนั่นเลยครับใจก๊อบกันนะ ดึง เก่งติ๊กมือกับไถมันบุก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 
ขาดปุ๊บมือเองแล้ว
ดึงแห้งหลายกัน้ไรเนาะเก่งหลายกันเนาะ
เฮ ยกินข้าวกับยังมื้อนี้
ชาวบ้านล่า
ฮะ
เสาหงุยลงเอาอีกแล้ว
ว่า
ชาวบ้านล่า
ว่ากินข้าวกับยังวันนี้
บ่นุ่ม
ไอ้ดอกคือผมคืออย่างก็อยู่หัว
แก้มจะมุ้ยแก้มจะมุ้ยจะมุ้ยจะมุ้ย
ลูกไฟอยู่กินวัด
มา เอ้ยเอ้ยเขินเฮ้ย เอ้
เออเอาสูตรเดียวกันแท้
ยตาเขิน
เย็นจะจ้อยก็เย็นเยิน
ผมไม่ได้ตู้โฮมได้
เอ้
แล้วเดินแล้วจิตอันตุ้มโฮม
ยเนาะ
นางนาวานก็ไม่ได้ตู้เลยตอนซื้อมีแต่ดึงออก
เอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้สิได้ขอตัวลาเลยเด้อเนาะมื้อนี้ก็มาเบิ่งทางไอ้สร้างเพิ่นนิ่งสายไฟเตือนสายไฟเนาะ เอาจังได๋ก็สบายดีวัตถุผู้ทุกคนเนาะสบาย
โ
โอ้ย
ดี
ดยโดยสบายดี
สบายดี
เนาะสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดี
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปแล้วพี่น้องเนาะกลับเข้ามาเอา โอ้ยเนาะตามอาเรียมนี่พี่น้องเอ้ยถอยหลังมาผัด เอาสำหรับคลิปนี้เนาะก็สิได้ขอตัวลาแล้วขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะที่มาเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้พี่น้องเลยเนาะ ที่ใดก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะบ๊ายบาย